จะถึงประมาณเสาร์อาทิตย์
วันจันทร์หนูมา100นะคะ
ครับได้เลยครับ แล้ว วันนี้นี่นัดพวกเรานะคุณหมอที่ว่าคือสั่งก็เรียกเสื้ออะไรครับคุณหมอเสื้อที่ให้แพทย์อะ
เสื้ออะไรอะ
ให้แพทย์ใส่อะ เพราะ
เสื้อกาว
แพทย์ก็บอกว่าถ้าเสื้อหมดหน้ากากหมดเนี่ยเขาก็จบเหมือนกัน เพราะว่าใช้วันหนึ่งหลายตัวนะครับก็ขั้นแรกผมสั่งมา50ตัวเดี๋ยวจะมอบให้กับทางโรงพยาบาลนะครับ50ตัว แต่ว่าที่สั่งเพิ่มมา ก็อีกร้อยกว่าตัวนะครับ100 กว่าตัวก็จะสนับสนุนอุปกรณ์การแพทย์ให้ทางโรงพยาบาล ให้คุณหมอได้มีเครื่องมือในการทำงานเครื่องมือในการป้องกันตนเอง นะครับก็คือหน้ากาก ไอ้ N59 นะครับที่สำคัญ N59 N95 แล้วก็เสื้อที่คลุมนะครับเสื้อที่คลุม
N95
ซึ่งทางรัฐบาลก็ จัดสรรให้แล้วแหละครับแต่ว่าบางครั้งมันก็อาจจะส่งมาไม่ทันบางครั้งมันอาจจะไม่พอนะครับทางผมก็จะจัดเสริมให้ตามกำลังความสามารถ
ส่งมาที่ไหนไม่เห็นถุงเลยเราไม่เคยได้อะไรเลยอสมกระดาษเองก็ขายเอง
ก็เนี่ยครับเสื้อมาแล้ว
หมอ
ครับเสื้อให้โรงพยาบาล
ให้โรงพยาบาลให้โรงพยาบาลให้หมอให้หมอ
ครับผมครับ ก็ขอให้กำลังใจอสม
ได้ดูแลพี่น้องเราในส่วนเจ้าหน้าที่ที่จะต้องลงแตะคนไข้ สายที่ต้องลงไปเปลี่ยน เยอะ116สายไม่มีสิทธิปฏิเสธทั้งเพจเรียกไว้และบอกน้องว่าตอนนี้ทุกคนต้องดูแลตัวเองให้เปิดเฟซถ้าท่านพอมีก็อย่าลืมฝากพี่ไว้ด้วย
ที่พยาบาลนะมีอะไรนะครู
นะคะ อันนี้เป็นของพี่เลี้ยงแจกทั้งหมดค่ะของพี่เลี้ยงทำเองแจกเอง
อ๋อถุงมือด้วย ถุงมือน้ำยา ค่ะ แอลกอฮอล์ ไอ้นั้นอะไรอะคะ อ๋อเมสอ๋อค่ะ อ๋อไหนอะมาได้ยังไงคะอ๋อค่ะ อันนี้ทำเองด้วยเหรอ
แล้วก็ท่านก็ให้
เดี๋ยวนะคะ อันนี้เป็น อ๋อที่เป็นชุด
ชุดของคุณหมอกับบุคลากรทางแพทย์นะครับที่ว่าเวลาไปตรวจคนไข้
ค่ะ อ๋อ
ดีไหมไม่ดี
ร้อนเราเอาไม่ได้เราไปถ้าเกิดว่าพยาบาลที่โรงพยาบาลใส่ชุดนี้เรียบร้อย เอาไว้เขาสวอป
อันนี้จะเอาไปไหนนะคะอันนี้เอาไปไหนนะคะไอ้โรงพยาบาลตรัง
ให้โรงพยาบาลตรัง
อ๋อค่ะ
ย้ายโรงพยาบาลตรัง ทำแบบนี้แบบนี้ เนี่ย มีตัวแล้ว
อ้าว ไม่อยู่นานๆไป
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ มาช่วย ครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
เฉพาะหน้ากากเนี่ยแต่ถ้าอสมอะไรผมซื้อจัดตัวเสีย50เครื่อง ไปซื้อปั๊บ
มีเก็บอยู่ตลอดนะ
เก็บตลอดเลย
เอาไว้ช่วย
ตลอดเลย เก็บตลอดเสาร์อาทิตย์ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ก็ไม่หยุดนี่ ไม่ได้คุยกันเลย
เป็นแล้วนะคะ
ตั้งแต่เริ่มมีปัญหา โควิด-19 นะครับ ก็มันจะมีปัญหาเรื่องหน้ากากก่อนนะครับพอมีปัญหาหน้ากากผมก็เปิดศูนย์นะครับเปิดศูนย์โดยให้ อาสาสมัครนะครับมาช่วยกันทำ หน้ากากนะครับก็ประมาณ1 เดือนกว่าแล้ว นะครับก็ผลิตได้วันหนึ่ง150 ชุดนะครับพี่น้องทั้งในเขตเทศบาลนครตรังแล้วก็นอกเขตก็มารับกันเรื่อยๆทุกวัน แต่ว่าพี่น้องจุดไหน ต้องการให้ไปส่งเราก็ไปส่งแต่ว่าปริมาณก็คือ เท่าที่บอกมานะครับว่าวันหนึ่ง150 ชุดนะครับก็ถือว่าช่วยเหลือ ราษฎรเสริมจากที่อบต.เทศบาลก็ทำจังหวัดทำนะครับก็ได้พอสมควรแล้วหลังจากนั้นเจลและแอลกอฮอล์ก็เริ่มขาดนะครับก็ไปหาไปซื้อมานะครับเท่าที่จะหาจะซื้อได้ นะครับก็คิดว่าตอนนี้ก็คงจะช่วยเสริมให้กับพี่น้องที่ขาดแคลนได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทราบว่าทางบุคลากรทางแพทย์นะครับยังขาดเสื้อ เขาเรียกเสื้อกันเชื้อกับไอ้หน้ากาก N95 นะครับก็พยายามไปหาซื้อแล้วก็สั่งซื้อมาเพื่อที่จะ
เสื้อกันเชื้อ เป็น95
บริจาคให้กับทางโรงพยาบาลวันนี้เสื้อกันเชื้อก็มา 50 ชุดก่อน แล้วก็จะ มอบให้ทางโรงพยาบาลไปนะครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นะครับ ส่วนที่สั่งเพิ่มนะครับ ก็แอลกอฮอล์ก็สั่งเพิ่มมาแล้วนะครับ แล้วก็
เจล
เสื้อกันเชื้อก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจพี่น้องอสมนะครับ แล้วก็เป็นขวัญกำลังใจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ในจังหวัดตรังครับ
ค่ะ
ที่ตรวจพบจริงๆก็
เพิ่งเริ่ม
ครับเพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่ม แต่ว่าทำอย่างไรที่เราจะ ป้องกันเนี่ยไม่ให้มันเพิ่มนะครับซึ่งความคิดของผมก็คือต้องสกัด คนที่แพร่เชื้อนะครับ หรือว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ย
อืม
ให้เข้ามาจังหวัดตรังเนี่ยน้อย
อ่า
นะครับ ก็คืออย่างเช่นจังหวัดที่มีจำนวนเยอะๆนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องพยายามว่าเขาเข้ามาเส้นทางไหน
ค่ะ
พยายามสกรีนให้ได้ตรงนี้
อือฮึ
ขณะเดียวกันพวกเราที่จังหวัดตรังก็ปฏิบัติตาม
คำแนะนำ
คำแนะนำของรัฐบาลก็คืออยู่ที่บ้าน นะครับอยู่ที่บ้านกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
ว่า
โอกาสที่จะออกไปรับเชื้อติดเชื้อก็มีโอกาสน้อย
อ่า
นะครับ แล้วก็ถ้าจำเป็นต้องออกก็คือสวมใส่หน้ากาก
ค่ะ
นะครับ เจลล้างมือ ก็อยู่ที่พวกเราเองครับต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับส่วนทางราชการก็ต้องสกัด ให้ได้นะครับ สกัดให้ได้ครับ
ค่ะค่ะ